สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีบีสบายเยอรมัน มาพ้อกับบีอีกแล้วจ้ามือนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะจ้าเพื่อนๆจ้าอากาศก็ดีเริ่มดีมาแล้วเนาะจ้าอากาศนี่คือ กำลังแปรปรวน มือใดอากาศดีก็ดีจ้ะมือใดอากาศร้อนก็ร้อนเนาะ มือใดมีลมมือใดมีฝนก็คือเก่าเลยจ้ะยังบ่ยังบ่เข้าซัมเมอร์คักเนาะจ้ะเพิ่งจะเป็นสปริงเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ก็มีมื้อเย็นมื้อหนาวเนี่ยเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้อากาศดีมาก บีก็เลยสิ เข้าสวนเนาะจ้ะตัดดอกไม้ตกแต่งต้นไม้หรือว่าปลูกผักข้างหลังเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะบีก็ได้เตรียมแปลงได้เตรียมอย่างเนาะบะ ผักบางอย่างก็ได้ปลูกไปแล้วเนาะจ้ะเพราะว่าช่วงนี้บีก็บ่ค่อยว่างเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะทำงานนำเนาะจ้ะนั่นแหละมาจากทำงานก็เมื่อยเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยอากาศดีบีก็เลยสิพาเพื่อนๆมา อันปลูกผักนำกันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะอยู่ต่างประเทศก็ปลูกกินเองเนาะจ้ะบ่ซื้อ <laughs> มีก็มีบางอย่างที่ซื้อบางอย่างที่ปลูกได้ก็ปลูกเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะบีก็เลยสิเอาบรรยากาศแล้วก็พาเพื่อนๆมาปลูกผักนำกันเนาะจ้ะไปชมกันเลย ผักก็สิตายแน่บ่ตายแน่เด้อจ้ะ ต้นน้อยๆน้อยๆนี่มันเป็นแม่นอัน ผักฝรั่งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะอันนี้ก็เป็นหัวโคลาบิ โอ้ยโบแมนหัวโคลาบิจากหัวแรดิชเนาะ เดี๋ยวบีสิเปิดให้เบิ่งเนี่ยกำลังสิเป็นหัวแดงๆน้อยๆนี่จ้ะ ผักอันนี้เกิดง่ายได้อจ้ะเพื่อนๆแค่เฮาหว่านลงดินนี่ก็สิเกิดเร็วเกิดง่ายติดง่ายจ้ะ มันมันเป็นคล้ายๆตระกูลผักกาดเนาะจ้ะพอเวลาเฮาหว่านลงดินเนี่ยถึกน้ำนี่ออกโลดจ้ะปลูกง่ายอยู่ซุปเปอร์มาร์ทบ่แพงดอกแต่ว่าปลูกเองจ้ะ อันนี้ก็สิเป็น ผักบัวเนาะจะเอามาแต่เมืองไทย นั่นแหละ อ่าญาติเอามาให้แต่เมืองไทยบีก็เลยเอามาปลูกเนาะจ้ะ ก็สิมีหญ้าปลาปุ่นในหญ้าเลยแหละน้อยๆแล้วก็มี ผักชีต้นหอมเนาะจ้ะ เนี่ย ทั้งเทิงก็สิเป็นผักชีเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้ก็คือปลูกมันบ่ขึ้นเนาะจ้ะบีก็เลยสิใส่อันใหม่ มะเขือเขือกะโอ้ตอนแรกว่าสิบ่ปลูกเนาะจ้ะคนข้างบ้านเพิ่นเอาเบี้ยมาให้ <laughs> ก็เลยได้ปลูกแต่ว่ามันบ่งามสิดกทิ่มแล้วล่ะสิถอนทิ่มสิเอาอันอื่นใส่เนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นถั่วฝรั่งเนาะจ้ะ ถั่วฝรั่งแต่ว่ามันยังบ่เกิดก็มีต้นเกิดบ่เกิดเนาะจ้ะ ก็สิเป็นแบบนี้แหละค่ะชีวิตบ้านๆวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ วันใดว่างๆอากาศดีก็ไปหาเลาะจ้ะ <laughs> วันใดอากาศบ่ดีค่ะก็เฮ็ดสวนเนาะ อันนี้ก็เป็น ผักป่าเนาะจ้ะเขาเอิ่นว่า ผักหอมป่าเนาะจ้ะ ผักชีบ่แม่นผักชีต้นหอมนะจ้ะเพื่อนๆดอกมันงามงามกินได้เด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งเนาะจ้ะนี่น้อยๆนี่ผักบุ้ง หว่านแค่สองสามแถวนะจ๊ะไว้กินกับ ส้มตำกินกับ หมูกระทงกระทะก็ว่ากันไป อันนี้ก็ยังบ่เกิดดี อันนี้ก็ยังบ่เกิดจ้ะเพิ่งจะสิเริ่มปลูกเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ หลังจากที่เฮาได้ ทำงานเสร็จแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆบีกะสิมากินปิ้งย่างกันเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เอาเป็นแบบเบาๆเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือปลาหมึกเนาะปลาหมึกที่ เขาหั่นมาแล้วจ้ะอันนี้ก็สิ เป็นหมูสามชั้นเนาะอันนี้ก็เป็นปีกไก่อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งเนาะจ้ะ แล้วก็จะนั่งกันตรงนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ปกติบีสินั่งอยู่โต๊ะห้องเทิงเนาะแต่ว่ามื้อนี้อยากได้บรรยากาศก็เลยนั่งอยู่สนามหญ้าแล้วจ้ะ นั่นแหละ แบบบ้านๆบ่มีหยังหลายมีประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวรอให้ รอให้อันอาหารสุกเฮาสุกแล้วเฮามากินนำกันจ้า